วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยผู้ว่าราชการ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือขึ้นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อำเภอแม่แจ่ม และมอบนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและกิจกรรมลดการเผาให้กับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าประกอบด้วยสิงห์ไฟเสือไฟเหยี่ยวไฟอาสาสมัคร ภาคประชาชน และพบปะผู้นำชุมชนเกษตรกรประชาชนในพื้นที่พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมกับชาวบ้าน ด้วยการทำปุ๋ยอาหารสัตว์เปลือกข้าวโพดอัดก้อนเป็นการช่วยลดการเผาที่สหกรณ์การเกษตรแม่แจ่มจำกัดอำเภอแม่แจ่มรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ระบุว่าขอให้เกษตรกรอำเภอแม่แจ่มเปลี่ยนกองฟางเป็นนางกวักกวักเงินกวักทองให้กับพื้นที่คือการนำฟางไปขายสร้างรายได้ให้เกษตรกรทดแทนการเผา ซึ่งในปีนี้รัฐบาลเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานให้ความร่วมมือกับประชาชน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการไถกลบวัสดุทางการเกษตรแทนการเผาเพื่อให้เกิดผลกระทบกับสุขภาพประชาชนน้อยที่สุดรวมถึงจะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักของจังหวัดเชียงใหม่น้อยที่สุด